กราบสวัสดียามเช้า หญิงชายผู้ชื่นชอบในการตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้เหมือนเดิมเลย งานปลาช่อนบ่ออีกแล้วครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับเพิ่งมีวันหยุดยาววันช่วงวันแม่ หลังจากที่เมื่อวานไปลอกพังมาได้มา10 กว่าตัว วันนี้ไปซ่อมมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่กับบ่อใหม่บ่อใหญ่กว้างมากครับบ่อนี้ ต้องมาลองดูว่าจะรอดไหม แต่วันนี้แน่ๆรอดแล้วครับ1 แต้ม โอ้ว้ายังไงให้ผมหายไปตีข้างหลังมาเนี่ยนั่นเรียกว่าปลาอะไรครับมีจุดๆเงี้ยนี่คือปลาอะไรอะปลากระสงเหรอมันเป็นลายๆแบบนี้เนี่ยฮะกบยางเต็มปากเลย จัดมาแล้วครับ1 แต้มอ๋อในบ่อเป็นไงไม่รู้ครับบวกไว้ก่อน1 แต้มโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในบ่อเลยไปเอาผมลืมบอกเรื่องสำคัญไปอีกเรื่องหนึ่งครับผม รบกวนกด Subscribe ให้หน่อยครับจะขอบคุณมากเลยครับกดได้หน่อยครับกด Subscribe นะฮะแยกกดแจ้งเตือนไว้ให้หน่อยครับขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้เราก็เริ่มตกกันแล้วนะไม้ที่หนึ่งเฮ้ยมีปลาจิบอยู่ทางซ้ายเช็คระดับน้ำไปก่อนโอ้โหใช้ได้ ระดับน้ำถือว่า ประมาณเมตรกว่า ประมาณ1 เมตร เวรกรรมปลาสวาย มาไงก่อน มันไม่กัดนะเพื่อนๆมันโผล่หน้ามาให้เห็นเลยเมื่อกี้ นายจะมาจ้องหน้าอย่างนี้เรางี้ไม่ได้นะนาย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็สัก 10 โมงละ ยังไม่ประสบผลสำเร็จเลย ในเมื่อแผนหนึ่ง ไม่ได้ผลก็ต้องใช้แผนที่ 17 เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ 17 กัน โอเค ลงแล้ว อุ้ยช่อนใหญ่ด้วย เอาไม่ใหญ่ ใส่น่ารัก โอ้ไซส์กำลังน่ารักน่าชมมา นี่ตัวแรกของเรามาแล้ววันนี้ ว้าว อย่างเท่ เดินมารอบบ่อแล้วเนี่ยเพิ่งได้ตัวแรกครับเพื่อนๆ ตัวน่ารักน่าชัง กัดได้เหมือนปลาใหญ่เลย โอ้โห อยู่กับเพื่อนนายก่อน วันนี้มีของมาฝากครับ เป็น หัวจิกงานแบกหลัง ห้อยท้ายครับ อันนี้ของน้าหน่งสาแก้วลองไปโดนกันได้ครับลองไป search ดูใน Facebook ครับ ตอนนี้จะเป็น ตัวลวดนะครับจะส่งมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็ตัวเบ็ด จะถูกติดอยู่กับตรงนี้ครับ มันจะไม่มีตัวโยงแบกหลังมาเหมือนกับ อันนี้เขาให้มาทดลองนะผมก็รีวิวให้ฟรีเขาก็ไม่ได้จ้าง เป็นน้องนะฮะ ก็ช่วยๆกันเผื่อใครอยากจะโดน ผมยังไม่ได้ลองเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาไปลองกัน ใส่เบ็ดตีเลย ช่วยน้องครับช่วยน้องทำมาหากิน ก็ มีหัวจิกอีกหลายรูปแบบครับลองไปดูกันได้ครับสนับสนุนน้าหน่งสาแก้วครับ ของน้าหน่งสาแก้ว เดี๋ยวลองกันเลย นี่น่าจะหัวจิก5 กรัมมั้ง
เอามาเปลี่ยนกับคันผมเลยโบกเล่นั่นไป แต่ผมเอาคันโวกลี่นะ โวกี้นะ <laughs> อะไรวะ
โอ้โห
ปลาเยอะแยะแล้วตีไม่กัดดูดิ
สวัสดีครับ
อ๋อดี
นี่สองไม้โดนเลยนะ แล้วเขาบอกว่าเป็นที่เหยื่อเขา ไม่ชมฝีมือคนตีเลยคิดดูดิอ้าวอ้าว
อ๋อ
เหยื่อดี
อ้าว ไปโดนมือ
อ๋อนี่
เต็มเต็มมือเลยโอ้โหดู
เจลิกแล้วนงเหรอ
ไม่ใช่ยืม gripper หน่อยดิ ไม่มีเหรอ
โดนแล้วหนึ่งครับเพื่อนๆโดนแล้วหนึ่ง โอ้โห โอ้ นี่ผลงานปลายางนะหน่งปลายางอะไรก็ไม่รู้ ต้องช่วยเขาโปรโมทหน่อยครับ น้องๆทำมาหากินสุจริตแล้วก็ต้องช่วยเขา โอเคครับพอมีไซส์อยู่ ก็คือลงคอไปเลย
อืม
โอ้โห ตัวแค่นี้ ตายแล้วแล้วล่อถ้าเต็มคำเลยนะ
สีอะไรนะ
สีเดียวกันนะ <laughs> แต่ผมมาก่อน <laughs> นะมาทีหลัง <laughs> เต็มเงี้ยง ให้ปลดไงก่อน เอา อ้าว ทำไมมันผิดคิววะ น้าแรกกันฮะน้าไปนับตัวไม่เหรอ ถ้าถือไม่ขี้โกง
ถ้าหน้าสองตัวแรกตัวเอา
<laughs> น้าไปนับตัวไม่เหรอมีค่าเท่ากันเนี่ยเอาตัวเล็กไปก็ได้หนักกระชัง
เท้านะวัดปึ้งโดดขึ้นเห็นตัวเลยนะ ยกขึ้นมาโอ้ถุงมือ ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะผมขอหน่อยดิ ผมมาอยู่ตรงนี้
ประมาณนั้น ไม่ไหวแล้วกางร่มดีป่ะ
นี่มีร่มอ่ะ
ร้อน
ผมไม่ได้พกร่มผมพังนะผมเลยไม่เอามา
กางร่มดีฟ้า ไปปลาเค็ม
ขาวนี้ไม่ต้องเอาไว้ เอาเลย
ลูดไปเลย
รูดไปเลย ฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ เอา
ตรงมุมอ่ะน่าจะได้อยู่ ยึกยักหน่อย นี่ไงจิบอยู่เมื่อกี้ เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้โห ว้าว เดี๋ยว อ๋ออัดอยู่ เห็นจิบอยู่ครับ ก็ โดนเป็นที่เรียบร้อยอู้เต็มปากเลย เดี๋ยว ครีมอยู่ไหนกัน โอ้ยแดดร้อนมาก น้ำยังไม่ร้อน ลดอุณหภูมิลงสักหน่อย น้ำร้อนปรับเป็น น้ำเย็นชื่นใจ สวัสดีรอบบ่าย ก็ หลังจาก พักรับประทานอาหาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงกว่าแล้วครับ กี่โมงเนี่ยบ่ายโมงครึ่ง ก็ยังมีเวลาอยู่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก4 แต้มมั้ง ก็ถือว่ารอดแห้วครับวันนี้ก็ยังดี แต่มันได้ตัวเล็กไปหน่อย เดี๋ยวลุยกันต่อช่วงบ่าย ไม่รู้ว่าได้เพิ่มไหมไปดูกัน โอเค รอบบ่ายมาแล้ว ก็ใส่สวยเลยรอบบ่าย Thunder Express เข้าใจคนไทยแบบภาษาอีสาน ส่ง Thunder ครับ
ไม่ใช่ทันเดอร์ไหมทันเดอร์
ทันเดอร์
ทันเดอร์
ใช่
เออว่ะนะ
ทันเดอร์
กูไอเดีย
ใช่ ถ้าส่งช้าก็ส่งบ่ทันเด้อ เนี่ยผมว่ามัน ต้องมีอะไรผิดพลาดเนี่ย กัดตึกดักตึกดักแต่มัน
ลองเปลี่ยนเป็นนี่ดู ลองเปลี่ยนเป็น
เท็กซัสอ่ะ
ไอไม่ใช่ลองเปลี่ยนเป็นเซินเจิ้นหรือเซินยางจีน
อือฮึ
ผมให้ตี5ไม้
ถ้าไม่กัด
กัด
ก็จะมีไม้ที่6ไม้ที่7นี่ไม่ควรนะ
ใช่คนจำได้ว่าเอ
การตกปลานี่ผมให้6นะพูดเรื่องตลกนี่ผมให้10เลยเนี่ย
ผมให้คะแนนตัวเองเยอะขนาดนี้เหรอ
ของน้าแทนดิ
6เอาละนึกว่าให้ของตัวเอง6เยอะไปให้ตัวเอง ตีไปไหนวะกินเหล้าตอนนั้นดี
ตักตึกตักตึกตัก นี่เนี่ยไม่
เอ ไอ มินิแมทครั้งที่สองเราจัดที่ไหนฟาร์ม5ใช่ไหม
ไปดิ อยู่ ตรงนี้ โอ้โห ติดมิน กว่าจะได้แต่ละตัว มันกัดไม่ค่อยจะกลืนแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ๆเขาก็หลุดหมดโอ้ชีวิต ได้แต่ตัวเล็กๆ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้คง ต้องยอมละ เมื่อกี้ กัดมาตัวก็หลุดอีก ตอนเย็นนะมันไม่ค่อยจะกัดแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะ 5-6 แต้มมั้ง พอได้สนุกครับ เดี๋ยวก็อีกวันหนึ่งก็ต้องเดินทางกลับไปทำงานแล้ว ก็ขอบคุณนาๆทุกท่านเลย เพื่อนๆทุกคนเลยที่ อุตส่าห์ อยู่รับชมจนจบคลิปครับผม แล้วก็ สำหรับ วันที่ผมแจกปลา ไม่ใช่หัวจิกใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปดูผมลืม <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าผมแจกวันที่เท่าไหร่ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูให้แล้วก็เดี๋ยวไปจับรางวัลแจกให้ สำหรับวันนี้ก็ คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป โอเค แมตช์หน้าจะไปไหนต่อก็ คอย ไปคอยดูกัน ยังไงก็เอาให้รอดแห้วไว้ก่อนสำหรับวันนี้รอดแห้ว โอเคครับผม บ๊ายบายลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ